บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำ สิบสี่ การกดจุดที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยในชีวิตประจำวัน เช่น จุดตรงหน้าอก ช่วยให้ใจเย็น ปล่อยความกดดัน จุดตรงหลังเท้า แก้อาการปวดหัว หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับแพทย์แผนจีนครับ ข้อความแนะนำ สิบสี่ การกดจุดที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยในชีวิตประจำวันที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วหลักการใช้ได้ แต่ก็มีข้อผิดพลาดคือข้อที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด จุดด้านหลัง ภาพที่โชว์นี่เป็นภาพคลาดเคลื่อน เพราะเป็นจุด สอง จุดที่ในความเป็นจริงเนี่ยอยู่คนละระนาบกัน แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องท้อง จุดหนึ่งเขาเขียนว่า บี ยี่สิบสาม จริงๆ ถ้าเขียนให้ถูกนี่คือ บี แอล ยี่สิบสาม มันเป็นจุดของเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะ จุดนี้ในทางแพทย์จีนเราเรียกว่าจุดเส้นสู่ มันอยู่ใต้กระดูกเอวข้อที่สองห่างมาชุ่นครึ่ง จุดนี้ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับระบบไตพวกเสื่อมสมรรถนะทางเพศ ปัสสาวะบ่อย ปวดหลังเมื่อยเอว อีกจุดหนึ่งเขาพอดว่า บี สี่สิบเจ็ด จริงๆแล้วมันต้องเป็น บี แอล สี่สิบเจ็ด อยู่คนละตำแหน่งกันเลยไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันเองนั่นที่เขาโชว์ในภาพ อันนี้มันอยู่ใต้กระดูกอกสูงขึ้นไปอีก ห่างออกไปจากตรงตำแหน่งกระดูกอกข้อที่เก้าเนี่ยสามชุน จุดนี้เป็นจุดที่มันจะใช้รักษาพวกโรคปวดตึงแน่นชายโครงคลื่นไส้อาเจียน
จุด The Three Miles Point ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร
ภาษาจีนเราเรียกว่าจูซานหลี่ มันเป็นจุดบนเส้นลมปราณกระเพาะอาหารโดยตรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันมีฤทธิ์ในการกระตุ้นเรื่องระบบย่อยอาหาร
บริเวณตาที่สามหรือกลางคิ้วทั้งสองข้าง ช่วยเรื่องการปวดหัว
ทางแพทย์จีนเราเรียกว่าจุดอินทาง เป็นตำแหน่งที่อยู่บนศีรษะบนใบหน้าอยู่แล้ว การรักษาของจุดนี้ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับศีรษะ ปวดหัว ปวดไซนัส ลดความตึงเครียดนี่ก็พอได้
จุด The Pericardium Point ช่วยอาการวิงเวียนศีรษะ
ก็คือจุดเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจ แพทย์จีนเราเรียกว่าจุดเน่ยกวน ตามที่เขาระบุไว้ก็ใช่ครับ พวกคลื่นไส้อาเจียน พวกเมารถเมาเรือ แน่นหน้าอกก็ใช้ได้
จุดที่อยู่บริเวณมุมหางตาใกล้ๆกับขมับ ช่วยเรื่องไมเกรน ลดความเหนื่อยล้าของดวงตา
ทงจือเหลียวเนี่ยเป็นจุดที่ตรงนี้มุมตาของเราเนี่ยคุณลากเส้นออกมา คุณจะตกที่ร่องร่องหนึ่งนี่คือตำแหน่งของจุด ก็แน่นอนครับตำแหน่งนั้นมันก็ช่วยเรื่องของตาพร่าวิงเวียน อาจจะช่วยเรื่องพวกการปวดไมเกรนได้
จุดตรงหลังเท้าแก้อาการปวดหัว
ในทางแพทย์จีนเราเรียกว่าจุดไท่ชง เป็นจุดของเส้นลมปราณตับ อย่างที่เขาบอกใช้เกี่ยวกับเรื่องของปวดหัว เรื่องของความอ่อนล้าดวงตาใช้ได้
จุดตรงหน้าอกช่วยให้ใจเย็นปล่อยความกดดัน
จุดฐานจงหรือว่าซันจงเนี่ยพวกนี้ก็แน่นอนฮะโรคเกี่ยวกับหน้าอก แน่นหน้าอกใจสั่นไอหอบพวกนี้ใช้ได้
จุดที่มือแก้อาการปวดฟันเจ็บคอเจ็บไหล่และปวดหัว
เหอกู่ จุดเหอกู่เนี่ยเป็นจุดสารพัดประโยชน์ที่ใช้มีมากมายทั้งปวดหัวปวดฟันเจ็บคอแม้กระทั่งพวกปวดประจำเดือน พวกโรคต่างๆที่บริเวณใบหน้าโรคต่างๆที่เกี่ยวกับปากกับใบหน้าเนี่ยใช้ได้หมด
จุดบริเวณฝ่าเท้าช่วยเรื่องปวดหัววิงเวียนศีรษะ
ทางจีนเราเรียกว่าจุดหยงเฉียน เป็นจุดของเส้นลมปราณไต ก็ใช้แก้โรคต่างๆ คุณจะใช้ปวดหัววิงเวียนเนี่ยพอได้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาเป็นจุดบนเส้นลมปราณไต มันใช้แก้อาการต่างๆของโรคไตได้ในบางอาการ แล้วก็พวกลมชักก็พอได้ ไอหอบพวกนี้ใช้ได้
จุดบริเวณท้ายทอยช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนหน้ามืดวิงเวียน
เฟิงฉือฐานกะโหลกเลยกดเข้าไปก็เจอละตรงนั้นก็แน่นอนครับนอกจากอาการที่เขาบอกปวดหัวไมเกรนแล้วเนี่ยมันใช้รักษาอะไรอาการปวดตึงก้านคอเงี้ยตกหมอนพวกนี้ใช้ได้
จุดด้านหลังศีรษะแก้อาการปวดหัวเจ็บคอเลือดกำเดาไหล
จุดเฟิงฟูเป็นจุดที่ในนี้เขาบอกว่าแก้อาการปวดหัวเจ็บคอหรือกำเดาไหลอันนี้พอใช้ได้นอกจากนั้นเนี่ยโดยตำแหน่งของเขาก็แก้การพวกปวดตึงก้านคอตาพร่าตาลายใช้ได้
จุดหลังปลายแขนช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อ
จือโกจุดจือโกเนี่ยเขาใช้รักษาพวกโรคท้องอืดท้องเฟ้ออพอได้ครับแล้วก็โรคพวกปวดชายโครงท้องผูกนะฮะโดยยิ่งท้องผูกนี่เป็นจุดที่ใช้ได้ผลดี
จุดบริเวณข้อเท้าบรรเทาอาการเจ็บไหล่เจ็บหลังเจ็บคอ
ถ้าคุณดูในภาพมันอาจจะดูกำกวมนิดนึงมันคือจุดด้านในด้านพับในไม่ใช่พับนอกระหว่างตาตุ่มกับเอ็นร้อยหวายตรงนั้นเนี่ยในทางแพทย์จีนเราเนี่ยมันคือเส้นลมปราณไตมีชื่อว่าจุดไท่สี่ก็แน่นอนครับรักษาเกี่ยวกับโรคไตพวกปัสสาวะขาดปัสสาวะเล็ด
จุดตรงข้อศอกบรรเทาอาการไข้หวัดน้ำมูกไหลเจ็บคอ
ชุยฉือเป็นจุดของเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่สุดรอยนี่คือตำแหน่งจุดจุดนี้มันจะใช้พวกลดความดันแก้พวกปวดศีรษะไข้เจ็บคอเป็นไข้
ดังนั้นสรุปแล้ว สิบสี่ การกดจุดที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
จุดต่างๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็สอดคล้องตามทฤษฎีแพทย์จีนมีเพียงข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆข้อที่สิบเอ็ดตำแหน่งมันไม่ถูกต้องจะแชร์แชร์ได้ครับ
การนำวิธีต่างๆไปปฏิบัติควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรักษานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์สังคม